สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง Life After Life EP ที่ 14 หรือชีวิตหลังสิ้นชีวิต โดยดร.เรมอนด์ มูดี้สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ยังคงอยู่ในบทที่ 4 ว่าด้วยเรื่องของคำถามนะครับ คำถาม คนเหล่านี้นับถือศาสนาก่อนการมีประสบการณ์นี้หรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เป็นเพราะประสบการณ์ที่ถูกหล่อหลอมโดยความเชื่อทางศาสนาและภูมิหลังของพวกเขาหรอกหรือ คำตอบ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่บ้างดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้า แต่ถึงกระนั้นคำอธิบายเรื่องการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างก็ไม่เปลี่ยนไป แต่อัตลักษณ์ที่มีการอธิบายของแสงสว่างนั้นแตกต่างกันไป เห็นได้ชัดว่าเป็นไปตามภูมิหลังของศาสนาแต่ละคน อย่างไรก็ตาม จากการค้นคว้าทั้งหมด ผมกลับไม่เคยได้ยินการอ้างอิงถึงสวรรค์หรือนรกแม้แต่ครั้งเดียว กับที่เราเจอกันในสังคมนี้ อันที่จริง หลายคนได้เน้นย้ำว่าประสบการณ์ของพวกเขานั้น ช่างแตกต่างจากสิ่งที่พวกเขาเคยถูกชี้นำให้คาดหวังระหว่างการปฏิบัติทางศาสนายิ่งนัก ผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตรายงานว่า ฉันได้ยินมาเสมอว่าเมื่อคุณตาย คุณจะเห็นทั้งสวรรค์และนรก แต่ฉันไม่เห็นทั้งสองอย่างเลยล่ะค่ะ ผู้หญิงอีกคนที่มีประสบการณ์ออกนอกร่างกาย หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสกล่าวว่า สิ่งที่แปลกก็คือ ฉันถูกสอนมาโดยตลอดในคำสอนทางศาสนาว่า นาทีที่คุณเสียชีวิต คุณจะต้องอยู่ที่ประตูที่สวยงามเหล่านี้เป็นประตูไข่มุก แต่ฉันก็แค่วนเวียนอยู่รอบๆร่างกายของตัวเอง แล้วก็แค่นั้นเอง ฉันก็เลยยังงงๆอยู่ นอกจากนี้ในบางกรณีมีรายงานมาจากบุคคลที่ไม่มีความเชื่อทางศาสนา หรือการฝึกอบรมก่อนที่จะมีประสบการณ์ คำอธิบายของพวกเขาดูเหมือนจะไม่มีเนื้อหาที่แตกต่างจากผู้ที่มีความเชื่อทางศาสนาที่เข้มข้นเลย มีแค่ไม่กี่กรณีของคนที่เคยรับหลักคำสอนทางศาสนามาก่อน แต่ต่อมาได้มีการปฏิเสธไปในช่วงแรกๆของชีวิต กลับได้รับความรู้สึกทางศาสนาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลังจากมีประสบการณ์ดังกล่าว บางคนบอกว่าแม้พวกเขาจะเคยอ่านงานเขียนทางศาสนามาก่อน เช่นพระคัมภีร์ พวกเขาไม่เคยเข้าใจบางสิ่งที่ได้อ่านจริงๆ จนกระทั่งได้มีประสบการณ์เฉียดตายของตัวเอง คำถาม ประสบการณ์ที่ได้ศึกษามามีผลอย่างไรเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในเรื่องการกลับชาติมาเกิด คำตอบ ไม่มีกรณีใดที่ผมได้ตรวจสอบที่มีข้อบ่งชี้ให้เห็นเรื่องการกลับชาติมาเกิดใดๆ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องจำได้ว่าไม่มีใครปฏิเสธการกลับชาติมาเกิดเช่นเดียวกัน หากการกลับชาติมาเกิดมีอยู่ มันน่าจะเหมือนมีการสลับฉากในมิติอื่นที่น่าจะเกิดขึ้นระหว่างเวลาที่แยกจากร่างเก่าและการเข้าสู่ร่างใหม่ ด้วยเหตุนี้ เทคนิคการสัมภาษณ์ผู้ที่กลับมาจากการใกล้เคียงกับความตาย จึงไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาการกลับชาติมาเกิดแต่อย่างใด ยังมีวิธีการอื่นที่สามารถและได้มีการทดลองใช้แล้วในการตรวจสอบเรื่องการกลับชาติมาเกิด ตัวอย่างเช่น บางคนได้ลองใช้เทคนิคการถอยจิตกลับไปในอดีต ผู้ถูกทดสอบจะถูกสะกดจิตด้วยการชี้นำจิตให้ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเขามาถึงช่วงเวลาแห่งประสบการณ์แรกสุดที่เขาจำได้ในชาติปัจจุบัน เขาจะได้รับคำสั่งให้พยายามย้อนกลับไปให้ไกลกว่านั้น เมื่อมาถึงจุดนี้หลายๆคนเริ่มเล่าเรื่องชีวิตในอดีตชาติในสมัยก่อน และสถานที่ห่างไกลอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในบางกรณีเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกตรวจสอบว่าแม่นยำอย่างน่าทึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ผู้ถูกทดสอบจะไม่สามารถทราบด้วยวิธีปกติ อันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ บุคคลและสถานที่ที่เขาสามารถอธิบายได้อย่างแม่นยำ กรณีศึกษาของบิดดี้เมอร์ฟี่เป็นกรณีที่โด่งดังสุด แต่ก็มีกรณีอื่นๆอีกมากมาย บางครั้งก็น่าประทับใจกว่านั้น และได้รับการบันทึกไว้อย่างดี ซึ่งไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่า หนังสือแห่งความตายของชาวทิเบต ซึ่งเล่าถึงขั้นตอนของการเผชิญหน้ากับความตายอย่างแม่นยำ กล่าวว่าการกลับชาติมาเกิดจะเกิดขึ้นในภายหลัง หลังจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ผมทำการสัมภาษณ์ คำถาม คุณเคยสัมภาษณ์ใครก็ตามที่เคยมีประสบการณ์เฉียดตายจากการพยายามปลิดชีพตนเองหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น ประสบการณ์จะแตกต่างออกไปไหม คำตอบ ผมรู้จักบางกรณีที่มีการพยายามปลิดชีพตัวเองอันเป็นสาเหตุของความตาย ประสบการณ์เหล่านี้มีลักษณะที่เหมือนกันคือไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเลย ดังที่มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า ถ้าคุณจากที่นี่ไปโดยการเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน คุณก็จะเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมานที่นั่นเช่นเดียวกัน กล่าวโดยสรุป พวกเขารายงานว่าความขัดแย้งที่พวกเขาพยายามปลิดชีพเพื่อหลบหนียังคงมีอยู่เหมือนเดิม เมื่อพวกเขาเสียชีวิตไป แต่ยังมีภาวะแทรกซ้อนเพิ่มเติมอีกด้วย ในสภาวะที่ไม่มีร่างกาย พวกเขาย่อมไม่สามารถทำอะไรกับปัญหาได้ และพวกเขายังต้องคำนึงถึงผลกระทบอันโชคร้ายที่ตามมา เนื่องจากการกระทำของตัวเองด้วย ผู้ชายคนหนึ่งเสียใจกับการเสียชีวิตของภรรยา จึงยิงตัวเองจนเสียชีวิต และได้รับการช่วยชีวิตให้ฟื้นคืนกลับมา เขากล่าวว่า ผมไม่ได้ไปในที่ที่ภรรยาอยู่ ผมไปอยู่ในสถานที่ที่เลวร้าย เห็นความผิดพลาดที่ตัวเองทำทันที ได้แต่คิดว่า หวังว่าผมจะไม่ได้ทำมันลงไป คนอื่นๆที่เคยประสบสภาวะนรกอันไม่พึงประสงค์นี้ ตั้งข้อสังเกตว่า พวกเขามีความรู้สึกว่าได้อยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลานาน นี่คือบทลงโทษของพวกเขาสำหรับการฝ่าฝืนกฎ ด้วยการพยายามปลดเปลื้องตัวเองก่อนเวลาอันสมควร จากสิ่งที่เป็นงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อบรรลุจุดประสงค์บางอย่างในชีวิต คำพูดดังกล่าวตรงกับที่หลายคนรายงานให้ผมทราบ ซึ่งพวกเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่น แต่ผู้ที่กล่าวว่าระหว่างที่พวกเขาอยู่ในสภาพนี้ มีการแจ้งแก่พวกเขาว่า การฆ่าตัวตายเป็นการกระทำที่โชคร้ายอย่างยิ่ง ซึ่งมีโทษร้ายแรง ชายคนหนึ่ง ซึ่งมีประสบการณ์เฉียดตายหลังเกิดอุบัติเหตุกล่าวว่า ขณะที่ผมอยู่ที่นั่น รู้สึกว่ามีสองสิ่งสำหรับผมที่ต้องห้ามโดยสิ้นเชิง นั่นก็คือการปลิดชีพตัวเอง หรือการปลิดชีพผู้อื่น ถ้าผมจะปลิดชีพตัวเอง ก็จะเหมือนกับการโยนของขวัญจากพระเจ้า ใส่หน้าพระองค์ทันที การปลิดชีพคนอื่น อาจเป็นการแทรกแซงพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับคนคนนั้น ความรู้สึกซึ่งบัดนี้ได้ถูกแสดงต่อผมผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย เหมือนกันกับความรู้สึกที่ได้รวบรวมไว้ในข้อโต้แย้งทางเทววิทยา และศีลธรรมที่เก่าแก่ที่สุด เกี่ยวกับการปลิดชีพตัวเอง ซึ่งเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ ในงานเขียนของนักคิดที่หลากหลาย เช่นเดียวกับนักบุญโทมัส อไควนัส ล็อกและคาน ในมุมมองของคานคือการขัดต่อจุดประสงค์ของพระเจ้า และเมื่อมาถึงอีกด้านหนึ่ง ก็จะถูกมองว่าเป็นการก่อกบฏต่อผู้สร้างของเขา อไควนัสให้เหตุผลว่าชีวิตเป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้า และเป็นสิทธิพิเศษของพระเจ้า ไม่ใช่ของมนุษย์ที่จะเอาชีวิตกลับคืนมา อย่างไรก็ตาม ในการสนทนาเรื่องนี้ ผมไม่อาจก้าวข้ามการตัดสินทางจริยธรรมเกี่ยวกับการปลิดชีพตัวเองได้ ผมจะรายงานเฉพาะสิ่งที่คนอื่นๆที่เคยผ่านประสบการณ์นี้บอกผมเท่านั้น ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมหนังสือเล่มที่2เกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตาย ซึ่งหัวข้อนี้และเรื่องอื่นๆที่จะมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น คำถาม คุณมีกรณีของวัฒนธรรมอื่นบ้างหรือไม่ คำตอบ ไม่ ผมไม่มี อันที่จริง หนึ่งในหลายเหตุผลที่ผมบอกว่าการศึกษาของผมไม่เชิงเป็นวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ กลุ่มบุคคลที่ผมได้รับฟัง ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างแบบสุ่มของมนุษย์ ผมสนใจที่จะได้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตายของชาวเอสกิโม ชาวอินเดียนแดง นาวาฮอส ชนเผ่าวาตูซีและอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์และข้อจำกัดอื่นๆ ผมจึงไม่อาจไปค้นหาพวกเขาได้ คำถาม มีตัวอย่างทางประวัติศาสตร์ของประสบการณ์เฉียดตายด้วยหรือไม่ คำตอบ เท่าที่ทราบคือไม่มี อย่างไรก็ตาม เนื่องจากผมหมกมุ่นอยู่กับเหตุการณ์ร่วมสมัยอย่างเต็มที่ จึงยังไม่มีเวลาที่จะค้นคว้าคำถามนี้อย่างเพียงพอ ดังนั้น ผมจึงจะไม่แปลกใจเลยที่พบว่ามีการรายงานข่าวดังกล่าวในอดีต ในทางกลับกัน ผมสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์เฉียดตายนั้น เหตุใดถึงพบได้บ่อยในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา มากกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ เหตุผลก็คือ เทคโนโลยีการช่วยชีวิตขั้นสูงเพิ่งมีขึ้นไม่นานมานี้ ผู้คนจำนวนมากที่ถูกนำกลับมาในยุคของเรา คงจะไม่รอดในปีก่อนหน้า การฉีดอะดรีนาลินเข้าไปในหัวใจ เครื่องจักรที่ช็อกหัวใจ และหัวใจเทียมและปอดเทียม เป็นตัวอย่างหนึ่งของความก้าวหน้าทางการแพทย์ดังกล่าว คำถาม คุณได้ไปตรวจสอบเวชระเบียนของอาสาสมัครของคุณหรือไม่ คำตอบ ผมทำเท่าที่ทำได้ ในกรณีที่ได้รับเชิญให้ทำการสอบสวน บันทึกดังกล่าว ถือเป็นการยืนยันของบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในบางกรณี เนื่องจากเวลาอาจผ่านไปนาน และอาจมีการเสียชีวิตของบุคคลที่ได้ทำการช่วยชีวิต จึงไม่มีบันทึกข้อมูลเก็บไว้ รายงานที่ไม่มีบันทึกหลักฐาน ก็ไม่มีความแตกต่างจากรายงานที่มีบันทึก ในหลายกรณีที่ไม่สามารถเข้าถึงเวชระเบียนได้ ผมได้รับคำรับรองคำให้การจากผู้อื่น ทั้งเพื่อน แพทย์ หรือญาติของผู้ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เฉียดตายนั้นได้เกิดขึ้นจริง คำถาม ผมเคยได้ยินว่าหลังจากผ่านไป 5 นาที การช่วยชีวิตเป็นไปไม่ได้ แต่คุณบอกว่าในบางกรณีของคุณมีการตายไปถึง 20 นาที สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร คำตอบ ตัวเลขและปริมาณส่วนใหญ่ที่ได้ยินมาทางการแพทย์นั้น เป็นเพียงค่าเฉลี่ย และไม่ถือว่าเป็นค่าสมบูรณ์ ตัวเลข 5 นาทีที่คนมักได้ยินก็ถือเป็นค่าเฉลี่ย เป็นกฎทั่วไปทางการแพทย์ที่จะไม่พยายามช่วยชีวิตหลังจากผ่านไป 5 นาที เพราะในกรณีส่วนใหญ่ สมองจะได้รับความเสียหายจากการขาดออกซิเจนในเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นเพียงค่าเฉลี่ย เราจึงคาดว่า แต่ละกรณีจะตกอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่ง เป็นความจริงที่ว่า ผมพบกรณีที่การช่วยชีวิตเกิดขึ้น หลังจากผ่านไป 20 นาที โดยไม่มีหลักฐานว่าสมองได้ถูกทำลาย คำถาม คนเหล่านี้มีคนที่ตายจริงๆเลยไหม คำตอบ สาเหตุหลักประการหนึ่งที่ทำให้คำถามนี้สับสน และตอบยากก็คือ คำถามเชิงความหมายบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับความหมายของคำว่า ความตาย ดังที่มีข้อถกเถียงอันดุเดือดเมื่อเร็วๆนี้ เกี่ยวกับการปลูกถ่ายอวัยวะ เผยให้เห็นคำจำกัดความของความตาย ที่ไม่ได้รับข้อยุติ แม้แต่ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญในสาขาการแพทย์ก็ตามที เกณฑ์การเสียชีวิตไม่เพียงแต่แตกต่างกันระหว่างคนทั่วไปและทางการแพทย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงแพทย์ในแต่ละโรงพยาบาลอีกด้วย ดังนั้นคำตอบสำหรับคำถามนี้จะขึ้นอยู่กับคำว่า คนที่ตายหมายถึงอะไร จะเป็นประโยชน์กว่าเมื่อลองดูคำจำกัดความ 3 ข้อตามลำดับ และลองแสดงความคิดเห็นจากข้อเหล่านี้ ข้อที่ 1 ความตายในฐานะที่ไม่มีสัญญาณชีพที่ตรวจพบได้ทางการแพทย์ บางคนยินดีที่จะบอกว่าบุคคลนั้นเสียชีวิต หากหัวใจหยุดเต้นและหยุดหายใจเป็นเวลานาน ความดันโลหิตลดลงต่ำจนอ่านค่าไม่ได้ รูม่านตาขยาย อุณหภูมิร่างกายเริ่มลดลงเป็นต้น นี่คือคำจำกัดความทางการแพทย์ และมีการใช้กันมาหลายศตวรรษ โดยแพทย์และบุคคลทั่วไป ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ที่เคยประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว ก็จะถูกตัดสินเช่นนั้นตามเกณฑ์นี้ ตรงนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆ เนื่องจากเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์ ที่พบได้ในหลายกรณีที่ผมทำการศึกษา ทั้งคำให้การทางแพทย์และหลักฐานทางเวชระเบียน สนับสนุนข้อโต้แย้งที่ว่าความตายได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ข้อที่ 2 ความตายเนื่องจากคลื่นสมองไม่มีกิจกรรม ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีได้นำมาซึ่งการพัฒนาเทคนิคที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น ในการตรวจจับกระบวนการทางชีววิทยา แม้กระทั่งกระบวนการที่อาจไม่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างเปิดเผยก็ตาม เครื่องตรวจคลื่นสมองไฟฟ้า หรือ EEG เป็นเครื่องที่ขยายและบันทึกศักย์ไฟฟ้าขนาดเล็กของสมอง เมื่อเร็วๆนี้ แนวโน้มดังกล่าวเป็นการประเมินฐานของการเสียชีวิตที่แท้จริง เนื่องจากไม่มีกิจกรรมทางไฟฟ้าในสมอง ตามที่กำหนดโดยการปรากฏตัวคลื่นสมองที่แน่นิ่ง เห็นได้ชัดเจนว่าในทุกกรณีของการช่วยชีวิตที่ผมเป็นผู้รับมือ ที่ประสบเหตุฉุกเฉินขั้นรุนแรง จะไม่มีเวลามามัวตั้งค่าเครื่องตรวจคลื่นสมอง ทีมแพทย์มีความจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สามารถทำได้ เพื่อให้ผู้ป่วยฟื้นคืนชีพกลับมา ดังนั้นจึงอาจมีข้อโต้แย้งว่า งั้นก็ไม่มีบุคคลใดที่สามารถตัดสินได้ว่าตายแล้วเลยนะสิ อย่างไรก็ตาม สมมุติเมื่อมีการอ่านพบว่าค่าของ EEG แน่นิ่งเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ และคิดว่าเสียชีวิตแล้วจึงได้รับการช่วยชีวิต ข้อเท็จจริงนั้นจำเป็นต้องเพิ่มจำนวนมากขึ้นหรือไม่ ผมคิดว่าไม่ด้วยเหตุผล 3 ประการ ประการแรก การพยายามช่วยชีวิตถือเป็นเหตุฉุกเฉินเสมอ ซึ่งจะทำกันนานสูงสุดประมาณ 30 นาที การตั้งค่าเครื่อง EEG เป็นงานที่ซับซ้อนและเป็นงานทางเทคนิค และเป็นเรื่องปกติที่แม้แต่ช่างเทคนิคที่มีประสบการณ์ ก็จะต้องใช้งานเครื่องเป็นระยะเวลาหนึ่ง เพื่อให้ได้ค่าที่อ่านได้ถูกต้อง แม้จะอยู่ภายใต้สภาวะที่เหมาะสมที่สุดก็ตาม ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งมาพร้อมกับความสับสน อาจเพิ่มโอกาสการเกิดข้อผิดพลาดได้ ดังนั้น แม้ว่าใครก็ตามที่มีการแสดงออก EEG แบบแน่นิ่งสำหรับผู้ที่เล่าประสบการณ์เฉียดตายได้ แต่ก็เป็นไปได้ตามที่นักวิจารณ์พูดอย่างยุติธรรมว่าการติดตามอาจไม่ถูกต้องก็เป็นได้ ประการที่ 2 แม้แต่เครื่องควบคุมสมองด้วยไฟฟ้าอันน่าอัศจรรย์ ซึ่งได้รับการติดตั้งอย่างถูกต้อง ก็ไม่ได้ช่วยเราระบุได้อย่างแน่ชัดว่าสามารถช่วยชีวิตได้หรือไม่ในทุกกรณี EEG แบบแน่นิ่ง ในบุคคลที่ได้รับการช่วยชีวิตในเวลาต่อมา อาจเกิดขึ้นได้จากการใช้ยาเกินขนาด ซึ่งเป็นสารกดประสาทส่วนกลาง และภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ ยังส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์นี้ได้ด้วย ประการที่ 3 แม้ว่าผมจะสามารถสร้างกรณีที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเครื่องได้รับการตั้งค่าอย่างถูกต้อง แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ บางคนอาจกล่าวได้ว่าไม่มีข้อพิสูจน์ใดๆว่าประสบการณ์เฉียดตายตามที่รายงานนั้นอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่ EEG แน่นิ่ง แต่จะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากนั้นกันแน่ ผมจึงสรุปได้ว่า EEG ไม่มีค่ามากนักในขั้นตอนของการสำรวจในกรณีนี้ ข้อที่ 3 ความตายเป็นการสูญเสียสัญญาณชีพอย่างไม่อาจแก้ไขได้ คนอื่นๆจะใช้คำจำกัดความที่แคบกว่านี้ โดยถือว่าไม่มีใครที่สามารถบอกได้ว่าบุคคลนั้นตายจริงหรือไม่ ไม่ว่าสัญญาณชีพของเขาจะตรวจไม่พบทางการแพทย์ได้นานแค่ไหน และไม่ว่า EEG ของเขาจะราบเรียบนานแค่ไหนก็ตาม หากในเวลาต่อมาเขาได้รับการฟื้นคืนชีพแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่ง ความตายหมายถึงสภาวะของร่างกายซึ่งไม่อาจฟื้นคืนชีพได้ แน่นอนว่าตามคำจำกัดความนี้ไม่มีกรณีใดของผมที่เข้าเกณฑ์เลย เนื่องจากทุกกรณีเกี่ยวข้องกับการได้รับการช่วยชีวิตทั้งหมด ดังนั้นเราได้เห็นแล้วว่าคำตอบสำหรับคำถามนั้นขึ้นอยู่กับคำว่าคนตายมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ เราต้องจำไว้ว่าแม้นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของข้อถกเถียงที่เกี่ยวกับความหมาย แต่ก็ยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญ เพราะทั้ง3คำจำกัดความนั้นก็มีข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญด้วย จริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับคำจำกัดความข้อที่3ที่มีความเข้มงวดมากที่สุดระดับหนึ่ง แม้ในกรณีที่หัวใจไม่เต้นเป็นเวลานาน ทว่าเนื้อเยื่อของร่างกายโดยเฉพาะสมองจะต้องได้รับการเติมเต็ม โดยการให้ออกซิเจนและสารอาหารเกือบตลอดเวลา ไม่จำเป็นที่ใครจะถือว่าในกรณีเหล่านี้มีการละเมิดกฎทางชีววิทยาหรือสรีรวิทยา เพื่อให้การช่วยชีวิตเกิดขึ้น กิจกรรมทางชีวภาพที่ตกค้างในระดับหนึ่งจำเป็นต้องเกิดขึ้นกับเซลล์ของร่างกาย แม้ว่าสัญญาณที่เปิดเผยของกระบวนการเหล่านี้จะไม่สามารถตรวจพบได้ในทางการแพทย์โดยวิธีการใดๆทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าในปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะระบุได้อย่างแน่ชัดว่า จุดของการไม่อาจหวนคืนกลับมาได้แล้วนั้นคืออะไรกันแน่ มันอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล และอาจไม่ใช่จุดที่คงที่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันที่จริง เมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา คนส่วนใหญ่ที่ผมพูดคุยด้วย ก็ไม่สามารถถูกพากลับมาได้ ในอนาคตเองก็อาจมีเทคนิคที่จะช่วยให้เราสามารถชุบชีวิตผู้คนที่ไม่สามารถช่วยได้ในวันนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ต่อให้เราตั้งสมมติฐานว่า ความตายคือการแยกจิตใจออกจากร่างกาย หรือเป็นจิตใจที่ผ่านไปสู่มิติอื่นของการดำรงอยู่ก็ตาม ในจุดนี้มันก็ย่อมตามมาด้วยว่ามีกลไกบางอย่างที่ทำให้วิญญาณหรือจิตได้หลุดออกไปเมื่อมีความตายเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครที่มีพื้นฐานพอที่จะสันนิษฐานได้ว่ากลไกนี้ทำงานสอดคล้องกับสิ่งที่เรามีอยู่ในยุคของเรา ซึ่งถูกมองว่าเป็นจุดที่ไม่อาจหวนกลับมาได้ตามอำเภอใจ และไม่จำเป็นต้องถือว่าระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้สมบูรณ์แบบเสมอไป บางทีกลไกนี้อาจเกิดขึ้นได้ระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดวิกฤตทางสรีรวิทยาใดๆ ซึ่งก็ทำให้คนไม่กี่คนได้มองเห็นความเป็นจริงอื่นๆเพียงชั่วครู่ สิ่งนี้จะช่วยพิจารณารายงานของบุคคลเหล่านั้นที่มีการย้อนอดีตในชีวิต และเกิดประสบการณ์ออกนอกร่างและอื่นๆ เมื่อพวกเขารู้สึกแน่ใจว่าตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว แม้กระทั่งก่อนการได้รับบาดเจ็บทางร่างกายจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ สิ่งที่ผมอยากจะพูดในท้ายที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะพูดถึงความตายที่ไม่อาจแก้ไขได้ ไม่ว่าในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตก็ตาม คนที่ผมได้พูดคุยด้วยนั้น มีความใกล้ชิดกับความตายมากกว่าคนส่วนใหญ่ ด้วยเหตุผลนี้เพียงอย่างเดียว ผมจึงค่อนข้างเต็มใจที่จะฟังสิ่งที่พวกเขาจะพูด อย่างไรก็ตาม ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย มันไม่มีประโยชน์เลยที่จะโต้แย้งกับคำจำกัดความที่ชัดเจนของความตาย ซึ่งไม่อาจย้อนกลับได้ หรืออย่างอื่นในบริบทของการสนทนานี้ สิ่งที่บุคคลที่คัดค้านประสบการณ์เฉียดตาย ดูเหมือนจะนึกถึงบางสิ่งที่เป็นพื้นฐานมากกว่า เขาให้เหตุผลว่า ตราบใดที่ยังมีความเป็นไปได้ ที่จะมีกิจกรรมทางชีวภาพตกค้างอยู่ในร่างกาย กิจกรรมนั้นก็อาจเป็นสาเหตุและทำให้เกิดประสบการณ์ดังกล่าวขึ้นมาได้ ตอนนี้ผมเองก็ได้ยอมรับก่อนหน้านี้ว่าจะต้องมีการทำงานทางชีววิทยาที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายในทุกกรณี ดังนั้นปัญหาที่ว่าการตายเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เหลือเพียงปัญหาพื้นฐานที่ว่า การทำงานทางชีววิทยาที่ยังตกค้างอยู่ สามารถจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือคำอธิบายอื่นๆ เช่น นอกเหนือจากการอยู่รอดทั้งความตายของร่างกาย มีความเป็นไปได้หรือไม่ สิ่งนี้จะนำเราไปสู่หัวข้อของบทถัดไป จบ EP ที่ 14 กลับมาติดตาม EP ที่ 15 ได้ใหม่ในเร็ววันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ